สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะเหลืออีกหกวันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันอยู่แล้วแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นเลขจากแม่ตุ๊กตาพารวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนโดยในงวดนี้แม่ตุ๊กตาพารวยได้แจกเลขเด็ด ให้แนวทางทั้งสองตัวและสามตัวโดยเป็นเลขในตารางซึ่งมีตัวเลขดังนี้ค่ะเลขในตารางเจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่เลขเด่นศูนย์เลขสองตัว เจ็ด ห้า แปด สี่เลขสามตัวเจ็ด ศูนย์ สี่สำหรับใครที่ชื่นชอบเลขเด็ดจากแม่ตุ๊กตาก็ต้องรีบไปหาซื้อกันเลยนะคะก่อนที่จะกลายมาเป็นเลขเด็ดเลขดังโดนซื้อจนเกลี้ยงแผงอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนค่ะขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก ลอตเตอรี่พัดเลขเด็ดแม่ตุ๊กตาพารวยค่ะ